บทที่30เทวตาธรรม วันหนึ่งเจ๊เปียกับสามีได้มากราบเยี่ยมท่านพระครูที่วัดป่ามะม่วง หลังจากทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้ว สตรีวัย40จึงพูดขึ้นว่า หลวงนะฉันอยากไปดูโบสถ์เห็นเขาว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาคงเก่าแก่น่าดู ฉันไม่รู้เป็นอะไรใจมันชอบที่จะดูของเก่าแล้วก็ชอบซื้อ แต่หลังจากที่ซื้อพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นเหตุให้ฉันกับเฮียต้องทะเลาะกันทุกวัน เลยทำให้เลิกซื้อของเก่าแต่ก็ยังชอบดู หล่อนอารัมภบทค่อนข้างยาว แสดงว่าเจ๊เป็นคนเก่าคนแก่มาเกิด พูดอย่างนี้เดี๋ยวจะพานโกรธที่อาตมาว่าเป็นคนแก่ เรียกว่าเป็นคนโบราณดีกว่า เจ๊คงเป็นคนโบราณมาเกิดหรือเท่าแก่ว่าอย่างไรท่านถามเท่าแก่ร้านทอง อาจเป็นไปได้ครับหลวงนะผมสังเกตดูรู้สึกว่าเขาชอบแต่ของเก่าๆแล้วก็ดูเก่งด้วยเก่าแท้เก่าเทียมเขาบอกได้หมด จริงเจ้าหลวงนะอย่างครั้งหนึ่งเคยมีคนเอาพระเครื่องมาเสนอขายให้ฉัน บอกว่าเป็นพระเก่าอายุหลายร้อยปีฉันมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเขาตกตา ฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้ แล้วก็ไม่เคยพลาดเลย รับรองว่าไม่มีใครมาหลอกฉันได้พูดแล้วจะหาว่าคุย เฮียไปดูโบสถ์เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ หล่อนชวนสามี เท่าแก่จึงขออนุญาตท่านพระครูแล้วพากันลุกออกไป พักใหญ่ๆก็พากันกลับเข้ามาที่กุฏิ ท่านพระครูยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเพราะรู้ว่าสองสามีภรรยาจะไปพบอะไร เป็นอย่างไรบ้างโบสถ์วัดนี้เก่าแท้หรือเก่าเทียม ท่านพระครูถาม เก่าขนานแท้เลยแหละจ้าหลวงนะรู้สึกว่าคนสร้างจะเป็นคนจีนและที่สำคัญก็คือฉันเห็นน้ำซึมออกมาจากพื้นโบสถ์ขังอยู่ในหลุมเล็กๆเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากคนจีนก็ถือว่าเป็นนิมิตดีภาษาจีนว่าเฮงแต่พูดก็พูดเถอะโบสถ์หลังนี้เก่าแก่และทรุดโทรมมากต้องสร้างใหม่แล้วล่ะหลวงนะ ฉันเสนอว่าให้สร้างที่เดิมนั่นแหละถ้าไปสร้างที่อื่นจะไม่ถูกโฉลกกัน จะสร้างได้อย่างไรล่ะเจ๊การสร้างโบสถ์ขึ้นมาสักหลังใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆต้องใช้เงินตั้งหลายสิบหมื่นอาตมาจะไปเอามาจากไหนชาวบ้านแถวนี้ก็ยากจนอาตมาไม่อยากรบกวนเขา ประเดี๋ยวจะพากันเอาไปนินทาว่าบ้านก็ขัดวัดก็ขูดพูดไม่ออกอาตมาหนักใจจริงๆ ใจเย็นๆนะหลวงนะสมัยที่อยู่วัดพรหมบุรีหลวงนะยังสร้างโบสถ์ได้ ถึงคนอื่นๆจะคิดว่าเป็นฝีมือของหลวงพ่อช่อก็เถอะแต่ฉันรู้ว่าความจริงเป็นฝีมือของหลวงนะ คนรู้จริงว่า โอ้โห ถ้าจะให้ทำอย่างนั้นอีกอาตมาคงลำบากใจมาก ช่วงนั้นอาตมาหาความสุขไม่ได้เลยใจมันร้อนรนอยากจะให้โบสถ์เสร็จต้องเที่ยวเร่ไรหาเงินมาสร้างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสารพัด ไหนจะบริจาคเงินของตัวเองอีกคิดถึงตอนนั้นแล้วอาตมานึกท้อเท่าแก่คิดดูนะ อาตมาเที่ยวเรี่ยไรเข้าไปตามท้องถิ่นต่างๆมีสภาพไม่ผิดกับขอทาน บางครั้งก็ถูกญาติโยมพูดจาเสียดสีให้สะเทือนใจ พวกที่มีจิตเป็นกุศลก็พอจะพูดกันรู้เรื่องบ้าง ภิกษุวัย30เศษเล่าถึงความยากลำบากแต่หนหลังครั้งที่สร้างโบสถ์วัดพรหมบุรี หลวงนะคงจะต้องยอมเหนื่อยอีกสักครั้งแล้วล่ะครับ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องสร้างใหม่ใจเย็นๆค่อยๆคิดก็ได้ผมว่าหลวงนะเป็นคนมีบารมีขนาดเป็นลูกวัดยังหาเงินสร้างโบสถ์ได้ทั้งหลังพอเป็นสมภารผมว่าสร้าง10หลังก็น่าจะได้ สามีเจ๊เปียพูดให้กำลังใจ แม้แค่หลังเดียวยังลำบากเลือดตาแทบกระเด็น ถ้า10หลังอาตมาคงต้องไปเกิดใหม่เป็นแน่ เกิดเป็นคนนี่มันทุกข์นะโยมนะ อุตส่าห์มาบวชก็ยังไม่พ้นทุกข์ เพราะอย่างนี้แหละอาตมาถึงได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าขออย่าให้ได้เกิดอีกเลย แต่ฉันก็ยังอยากเกิดนะหลวงนะชีวิตสุขบ้างทุกข์บ้างมันก็มีรสชาติดี ขอให้เกิดแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกัน เช่นว่าชาตินี้เกิดเป็นเมียเถ้าแก่ร้านทองชาติหน้าขอให้เกิดเป็นเมียเถ้าแก่ร้านเพชร ชาติหน้าลื้อขายเพชรนะเฮียนะ หล่อนหันไปสัพยอกสามี ว่าไม่รู้หรอกคนเราเลือกเกิดได้เสียที่ไหนเอหลวงนะครับคนที่เป็นผัวเมียกันในชาตินี้ชาติหน้าจะได้เป็นผัวเมียกันอีกหรือเปล่าครับ เถ้าแก่ร้านทองถามท่านพระครู ก็ไม่แน่เสมอไป อาจเป็นหรืออาจไม่เป็นขึ้นอยู่กับว่ามีธรรมเสมอกันหรือเปล่าถ้ามีธรรมเสมอกันก็อาจจะได้อยู่ร่วมกันอีก หมายความว่าอย่างไรครับเถ้าแก่วัย40เศษไม่เข้าใจ หมายความว่าถ้ามีสมชีวิธรรมเหมือนกันก็จะได้พบกันอีกสมชีวิธรรมมี4ประการคือสมศรัทธามีศรัทธาเสมอกันสมศีลามีศีลเสมอกัน สมจาคามีความเสียสละแบ่งปันเสมอกัน และข้อสุดท้ายสำคัญมากคือสมปัญญามีปัญญาเสมอกัน ยกตัวอย่างเช่นเจ๊เขามีศรัทธาอยากทำบุญเฒ่าแก่ก็ไม่ขัดข้องร่วมทำกับเขาด้วยเรียกว่าสมศรัทธา สมศีลาเช่นเจ๊เขามีศีล5ครบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์จนไปถึงไม่ดื่มสุรา แต่เฒ่าแก่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มสุราเรียกว่าไม่มีศีลแม้แต่ข้อเดียวแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะศีลไม่เสมอกัน แต่เฮียเขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเจ้าหลวงนะเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมรักลูกรักเมียแล้วก็ขยันทำมาหากิน อาตมาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นเพียงแต่สมมุติให้ฟังเป็นตัวอย่างอาตมารู้ว่าเฒ่าแก่เป็นคนดี แหมขอยืมมายกตัวอย่างหน่อยก็ไม่ได้ ท่านต่อว่า ได้จ้าได้ฉันเพียงแต่แหย่หลวงน้าเล่นเท่านั้นเอาละฉันรบกวนเวลาหลวงน้ามานานแล้วเห็นจะต้องขอลา หลวงน้าอย่าลืมล่ะ ถ้าจะสร้างโบสถ์ใหม่ขอให้สร้างที่เดิมแล้วฉันกับเฒ่าแก่จะมาช่วยตามกำลังศรัทธาจะบอกบุญไปยังญาติพี่น้องและมิตรสหายด้วย ฉันลาละจ้า คนทั้งสองกราบท่านพระครู3 ครั้งแล้วจึงพากันกลับ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านพระครูก็สวดมนต์อธิษฐานจิตทุกวันว่าขอให้มีคนมาช่วยสร้างโบสถ์ เวลาผ่านไปอีก1 ปีก็ยังไม่มีผู้ใดมาประวารณาว่าจะช่วยสร้าง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกกังวลเพราะโบสถ์เก่าและชำรุดทรุดโทรมมากเกรงว่าวันหนึ่งจะพังครืนลงมา เวลา ตีสี่ ขณะที่ท่านพระครูนั่งภาวนาอยู่ที่กุฏิชั้นบนก็ได้ยินเสียงของชายชรามากระซิบข้างหูว่า โบสถ์พังโบสถ์ท่านพังแล้วอย่าไปไหนนะ ท่านกำหนดลืมตาแล้วมองหาที่มาของเสียง ก็มิได้พบผู้ใด รู้ได้ในทันทีว่าเป็นเสียงของอมนุษย์ อาจเป็นพระภูมิเจ้าที่หรือเทพยดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ ท่านทำเป็นไม่สนใจหลับตาแล้วนั่งภาวนาต่อไป ครั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิ ก็ได้ยินเสียงเดิมพูดซ้ำแบบเดิมอีก ท่านยังคงนั่งอยู่อย่างนั้นและเสียงนั้นก็กระซิบอยู่อย่างนั้น ทว่าเว้นช่วงห่างประมาณ20 นาทีต่อครั้ง ภิกษุวัย30เศษนั่งภาวนาต่อไปจนกระทั่งรุ่งเช้า จากนั้นจึงแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวร สำหรับผู้ที่ต้องแผ่เมตตาให้เป็นพิเศษในเช้าวันนี้คือชายชราเจ้าของเสียงที่มากระซิบข้างหูท่านตั้งแต่ตีสี่ เสร็จสิ้นกระบวนการปฏิบัติวิปัสสนาท่านจึงลงไปล้างหน้าแปรงฟันและสรงน้ำ นุ่งห่มอย่างเรียบร้อยแล้วเดินอย่างเร็วไปที่โบสถ์เพื่อจะดูว่าพังจริงดังที่เสียงชายชรากระซิบบอกหรือไม่ ท่านพระครูจะไปไหนแต่เช้า หลวงตาเฟื่องทักทายเมื่อเห็นสมภารเดินสวนทางมา จะไปดูโบสถ์เขาว่าโบสถ์พัง ใครว่าผมเพิ่งออกมาจากโบสถ์เดี๋ยวนี้เองเข้าไปทำวัดเช้าที่นั่น ภิกษุวัย60เศษบอกกล่าว ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่หลวงตาเฟื่องเข้าไปทำวัดเช้าในโบสถ์เพราะแต่ไหนแต่ไรมาท่านไม่เคยปฏิบัติเช่นนี้เลย งั้นหรือ นึกยังไงถึงได้เข้าไปทำวัดเช้าในนั้น ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ยังไม่เคยเห็นท่านทำอย่างนี้เลยสักครั้ง สมภารพูดตรงไปตรงมา แม้ท่านพระครูแล้วก็คนเรามันก็ต้องมีวันดีบ้างละ บอกตามตรงว่าผมรู้สึกอายท่านพระครูเห็นท่านพระครูสร้างแต่คุณงามความดีทำให้ผมอายมาก แล้วก็เลยมานั่งพิจารณาตัวเองอยากทำความดีบ้างจึงขอเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ยังไม่สายใช่ไหมครับ ไม่สายหรอกท่านการทำความดีไม่มีคำว่าสาย ผมขออนุโมทนา เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ทำให้ผมได้ยินเสียงของชายชรามากระซิบว่าโบสถ์พัง แล้วท่านจึงเล่าให้หลวงตาเฟื่องฟัง คงเป็นเพราะผมเริ่มทำความดีนั่นแหละเทวดาฟ้าดินท่านเลยพากันชื่นชมยินดี ภิกษุวัย60เศษเห็นด้วย แต่เพื่อความแน่ใจเราเดินไปดูโบสถ์กันดีกว่าผมรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรพิกล ท่านพระครูว่าและเดินนำผู้สูงวัยกว่าไปยังพระอุโบสถ เมื่อไปถึงจึงยืนพิจารณาอยู่หน้าโบสถ์มิได้เข้าไปข้างใน ทันใดนั้นก็มีเสียงลั่นเปรี้ยเปรี้ย เมื่อแหงนหน้าดูก็พบว่าจันทันเชิงชายของโบสถ์ด้านทิศตะวันออกหักและกำลังจะหลุดออกจากกันอย่าเพิ่งหลุดช้าก่อนช้าก่อนให้อาตมาไปขอแรงชาวบ้านมาช่วยกันรื้อจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ท่านพูดเหมือนต้องการบอกใครสักคน หลวงตาเฟื่องรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นจันทันที่กำลังจะหลุดออกจากกันนั้นหยุดนิ่งราวกับมีใครมายั้งเอาไว้ หลวงตาช่วยไปบอกพวกชาวบ้านใต้มาช่วยกันรื้อหน่อยส่วนผมจะไปขอแรงพวกชาวบ้านเหนือ รีบไปรีบมานะ ท่านสั่งพระลูกวัดแล้วภิกษุสองรูปก็แยกกันไป รูปที่หนุ่มกว่าไปทางทิศเหนือรูปสูงอายุไปทางทิศใต้ 1 ชั่วโมงต่อมาชาวบ้านก็มายืนออกันที่หน้าโบสถ์ พวกผู้ชายช่วยกันจัดการรื้อจันทันที่กำลังจะหลุดออกจากกันแล้วเลยรื้อส่วนอื่นๆที่ทำท่าว่าจะพังลงมา ส่วนพวกผู้หญิงก็ไปช่วยแม่ชีหุงหาอาหารสู่กันกินเพราะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็1 วันเต็มๆตกเย็นการรื้อจันทันเชิงชายโบสถ์ก็เสร็จสิ้นลง คงเหลือแต่ตัวโบสถ์ซึ่งยังมิได้รื้อเพราะจะต้องใช้ในการทำสังฆกรรม ท่านพระครูดูแล้วลงความเห็นว่ายังมีความปลอดภัยและจะไม่พังลงมา แต่ภาระหนักหน่วงในขณะนี้คือการหาเงินมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ซึ่งเจ๊เปียได้เสนอแนะว่าให้สร้างที่เดิมและท่านก็เห็นด้วย คืนนั้นท่านพระครูอธิษฐานจิตนานกว่าปกติเพราะถึงเวลาที่จะต้องสร้างโบสถ์ใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความกังวลทำให้ท่านนอนไม่หลับ แม้จะพยายามกำหนดหลับหนอก็หาหลับไม่ เวลาดึกเสียงชายชราก็ดังขึ้นที่ข้างหู ไม่ต้องกุ้มใจเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยสร้าง คนที่เขาเคยสร้างโบสถ์หลังนี้ไว้เมื่อครั้งอดีตชาติเขาจะมาช่วยสร้างอีก เสียงนั้นดุจดังเสียงสวรรค์ที่พาเอาความวิตกกังวลออกไปจากจิตใจของท่าน เมื่อจิตใจสบายท่านก็นอนหลับสนิทและไปรู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อเวลา 4:00 เสียงกระซิบจากชายชรากลับกลายเป็นความจริงในอีก6 เดือนต่อมา กล่าวคือได้มีคหบดีมาขอเป็นเจ้าภาพกฐินถึง3 ราย และมาพร้อมๆกันโดยมิได้นัดหมาย ผมชื่อทองหยดนามสกุลชลาธรบ้านอยู่ลพบุรีมีชายชราไปเข้าฝันบอกให้มาทอดกฐินที่วัดนี้ครับ นายทองหยดกราบเรียน อีก2 รายมาจากจังหวัดพิจิตรและนครราชสีมาก็พูดอย่างเดียวกัน ในที่สุดก็เกิดความอลเวงขึ้นเพราะต่างก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพโดยอ้างว่าชายชรา บอกตนก่อน ท่านพระครูจึงจำต้องเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ชายชรามาบอกว่าโบสถ์พังเมื่อปีที่แล้วและเรื่องจะมีคนมาช่วยสร้างเมื่อ6 เดือนก่อนพร้อมกับสรุปว่า อาตมามั่นใจว่าโยมทั้งสามเคยร่วมกันสร้างโบสถ์หลังนี้มาเมื่อครั้งอดีตชาติ จึงอยากจะขอร้องให้มาช่วยกันสร้างในชาตินี้อีก เรื่องที่แย่งกันเป็นเจ้าภาพกฐินนั้นอาตมาก็ขอตัดสินว่าขอให้เป็นกฐินสามัคคีโยมทั้งสามมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินจะนำมาเป็นค่าก่อสร้าง หากปีนี้ยังไม่เสร็จปีหน้าก็ทำอย่างนี้อีกครั้งคงจะเสร็จ โยมทั้งสามจะมีความเห็นเป็นประการใด ผมเห็นด้วยครับ คนทั้งสามพูดขึ้นพร้อมกัน เป็นอันว่าเรื่องแย่งกันเป็นเจ้าภาพยุติลงได้ จากนั้นท่านพระครูจึงปรึกษาหารือเรื่องการทอดกฐิน และกำหนดทอดในวันที่2 พฤศจิกายน เมื่อตกลงกันได้แล้วคหบดีทั้งสามจึงพากันนมัสการลาท่านสมภารกลับบ้านเรือนตน ในวันทอดกฐิน พระราชสิงหวรมุนี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีได้มาเป็นประธานในการทอด ก่อนเดินทางกลับ ท่านให้เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพาไปดูโบสถ์และลงความเห็นว่าทรุดโทรมมาก จำเป็นที่จะต้องสร้างใหม่ กระผมตั้งใจว่าจะสร้างที่เดิมขอรับ มีคนจีนเขาแนะนำว่าถ้าไปสร้างที่อื่นจะไม่ถูกโฉลกกัน ท่านหมายถึงเจ๊เปีย ผมก็เห็นด้วยรื้อของเก่าแล้วสร้างของใหม่แทนที่ แต่ท่านพระครูต้องไม่ลืมว่าการรื้อถอนของเก่าแก่ที่สร้างมาแต่ครั้งโบราณโบราณนั้น จะต้องบอกเล่า90ให้คนสร้างเขารับรู้ จึงขอให้ทำพิธีบวงสรวงสังเวยดวงวิญญาณของคนเหล่านั้น เป็นการบอกกล่าวและขออนุญาตเข้าไปในตัว ขอรับ กระผมจะทำให้ถูกต้องตามประเพณีนิยมแต่โบราณกาลทุกประการ ท่านพระครูน้อมรับด้วยความเต็มใจ ตกกลางคืนพวกชาวบ้านประมาณ10 กว่าคนได้มาที่วัด และให้ข้อเสนอแนะแก่ท่านพระครูเกี่ยวกับการทำพิธีบวงสรวงว่า จะต้องตั้งศาลเพียงตา เครื่องบวงสรวงสังเวยต้องมีเหล้า2 ไห หัวหมู1 หัว ไก่2 ตัว เหล้าแม่โขง2 ขวด และต้องทำบายสีด้วย ท่านพระครูรับฟังหากก็รู้สึกหนักใจที่จะต้องมีสุรายาเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านเป็นคนเกลียดเหล้ามาแต่ไหนแต่ไร จึงไม่เห็นด้วยที่จะมีการบวงสรวงด้วยสิ่งที่ทำให้มึนเมาขาดสติ โดยเฉพาะงานนี้เป็นงานบุญ ใหญ่จึงต้องมีสุรายาเมา อันเป็นต้นเหตุของการทำบาป พวกที่แนะนำก็ช่างบอกมาได้ว่าต้องมีเหล้า2 ไห แม่โขง2 ขวด นี่จะกินทั้งเหล้าเถื่อนและเหล้ารัฐบาลเชียวหรือ คำแนะนำของพวกชาวบ้านทำให้ท่านพระครูถึงกับนอนไม่หลับอีกวาระหนึ่ง ท่านนอนพลิกไปพลิกมากำหนดนอนหนอ ก็แล้ว อยากหลับหนอ ก็แล้ว ก็ยังไม่สามารถหลับลงได้ ในที่สุดท่านก็คิดถึงชายชราที่เคยมากระซิบข้างหู พลันเสียงที่ท่านคุ้นเคยก็ดังขึ้น ไม่ต้องมีเหล้า ไม่ต้องมีสาโท หัวหมูไก่บายสีไม่ต้องมีทั้งนั้น อย่าไปเชื่อพวกที่แนะนำ เขาหาเรื่องกินเหล้ากันต่างหาก เป็นอันว่าท่านพระครูหลับลงได้อีกวาระหนึ่ง ด้วยความอนุเคราะห์ของชายชรา ผู้ซึ่งท่านไม่เคยเห็นตัวตนของเขา วันรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเดินทางไปหานายทองหยดชลาธรที่ลพบุรีและเล่าเรื่องที่ชายชรามาบอกท่านเล่ายังไม่ทันจบบุรุษวัย60เศษก็พูดขึ้นว่า เมื่อคืนผมก็ฝันว่ามีชายชรามาบอกให้รื้อพระอุโบสถได้โดยไม่ต้องมีเครื่องเซ่นใดๆคงจะเป็นคนเดียวกับที่บอกท่านพระครูนะครับ นั่นสิอาตมาก็ว่าเป็นเรื่องแปลกแต่เราก็ต้องเชื่อเขาจะไปเชื่อพวกชาวบ้านคงไม่ถูกต้องแน่ ครับผมว่าชายชราผู้นี้คงจะเป็นเทพยดาเพราะฉะนั้นเชื่อเทพก็ยังดีกว่าเชื่อมนุษย์ขี้เหล้าเมายาเพราะเทพย่อมประเสริฐกว่ามนุษย์ใช่ไหมครับ เขาถามท่านพระครู ก็ไม่แน่เสมอไปจริงอยู่เทพมีธรรมสองอย่างประจำตน เรียกว่าเทวตาธรรมแปลว่าธรรมของเทวดาซึ่งได้แก่หิริและโอตตัปปะ คือความละอายต่อบาปและความสะดุ้งกลัวต่อบาป เทวดาเขาจึงไม่ทำบาปกัน เหตุนี้เทวดาจึงดูเหมือนว่าประเสริฐกว่ามนุษย์ทั่วๆไป แต่ถ้ามนุษย์ฝึกอบรมตนด้วยศีลสมาธิปัญญามนุษย์ก็ประเสริฐกว่าเทวดา แต่มนุษย์ประเภทนี้หายากจึงกล่าวได้ว่าโดยส่วนรวมแล้วเทวดาประเสริฐกว่ามนุษย์ ส่วนมนุษย์ที่ประเสริฐกว่าเทวดานั้นมีน้อย บุคคลใดมีหิริโอตตัปปะเรียกว่ามนุสเทโวคือมนุษย์เทวดา หมายความว่าตัวเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดาเพราะมีคุณธรรมเสมอกับเทวดา คนประเภทนี้เมื่อตายไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดา ถ้าเช่นนั้นคนที่ทำความชั่วเช่นพวกขี้เหล้าเจ้าชู้ เขาก็เป็นมนุษย์นิรยโกใช่ไหมครับพอตายไปก็ต้องตกนรกผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับ ถูกแล้วเอาละทีนี้เรามากำหนดวันทำพิธีบวงสรวงกันดีกว่า อาตมาว่าวันที่11พฤศจิกายนน่าจะเหมาะ พอบวงสรวงเสร็จก็เกณฑ์ชาวบ้านมารื้อกันเลย โยมจะเห็นด้วยไหม แล้วแต่ท่านพระครูเถอะครับผมน่ะไม่ขัดข้องถ้าจะให้ดีเราน่าจะตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเพราะมีเรื่องที่ต้องปรึกษาหารือกันอีกมากเช่นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องแบบแปลนแผนผังเรื่องพระประธานในโบสถ์ซึ่งเรื่องเหล่านี้ควรจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ นายทองหยดพูดอย่างผู้ที่เคยผ่านงานมาก่อน ถูกของโยมเอาละกลับไปนี่อาตมาจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือและตั้งคณะกรรมการ ขอบใจโยมมากที่ให้ข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ขออนุโมทนาในกุศลจิตอาตมาเห็นจะต้องลา